รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสมศักดิ์เทพสุทิน ได้มีนโยบายที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังในเรือนจำ เนื่องจากผู้ต้องขังในเรือนจำมีจำนวนมากกว่าพื้นที่คุมขัง และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อยกระดับมาตรฐานในการดูแล และปฏิบัติต่อผู้ต้องขังให้เป็นไปตามหลักสากล ถูกสุขอนามัย เพื่อพัฒนาสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ต้องขังให้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งกระทรวงยุติธรรมก็มิได้ลืมการให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของสังคมโดยรวม โดยเน้นการควบคุมดูแลผู้กระทำความผิดที่มีพฤติการที่เป็นภัยร้ายต่อสังคม หรือเป็นอาชญากร เพื่อให้ได้รับการแก้ไขฟื้นฟู และการพัฒนาพฤตินิสัยที่เหมาะสม และไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำ หรือสร้างความเสียหายให้กับประชาชนและสังคมอีก ซึ่งส่วนประกอบสำคัญในการที่จะทำให้กระบวนการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คือการส่งเสริมองค์กรชุมชนและเอกชนให้มีส่วนร่วมกับภาครัฐในการดูแลผู้กระทำผิด เพื่อให้ผู้พ้นโทษสามารถประกอบอาชีพที่สุจริต มีคุณภาพ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมและชุมชนได้ จึงนำมาสู่การศึกษาวิจัย แนวทางการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชนและเอกชน ในการดูแลผู้กระทำผิด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาสภาพปัญหาและอุปสรรค ด้วยการเก็บข้อมูลผ่านกลุ่มเป้าหมายต่างๆ อาทิเช่น ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานจากหน่วยงานจำนวน หก หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมราชทัณฑ์ กรมคุมประพฤติ และกองประสานราชการยุติธรรมจังหวัด และภาคประชาชน และภาคเอกชน สำหรับกลุ่มภาคประชาชน ได้แก่ กลุ่มตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชน กลุ่มตัวแทนประธานชุมชน ส่วนภาคเอกชน ได้แก่ กลุ่มสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ภาคอุตสาหกรรม ตัวแทนผู้ประกอบการ กลุ่มองค์กรอิสระ จากการศึกษาวิจัยพบว่าการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชนและเอกชน ในการจำแนกคัดกรอง การพัฒนาพฤตินิสัย การเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย และการติดตามหลังปล่อยนั้น ทำให้การปล่อยตัวผู้ต้องขังมีอัตราที่เพิ่มมากขึ้น แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับยังมีอัตราการกระทำผิดซ้ำสูงสุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการปรับพฤตินิสัยของผู้ต้องขังภายในเรือนจำยังไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ นอกจากนี้การเตรียมอาชีพเพื่อรองรับให้ผู้พ้นโทษสามารถกลับคืนสู่สังคมได้ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ เนื่องจากผลวิจัยแสดงว่าสังคมยังไม่ให้การยอมรับผู้พ้นโทษ เป็นเหตุให้ผู้พ้นโทษกลับคืนสู่แหล่งแห่งการกระทำผิด นำไปสู่การกระทำผิดซ้ำในที่สุด จึงเกิดแนวคิดในการฝึกวิชาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยรายบุคคล ซึ่งเป็นหน้าที่ของกองพัฒนาพฤตินิสัย นักทัณฑปฏิบัติ ตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ และมีการให้องค์กรเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกวิชาชีพ แปด ด้านให้แก่ผู้ต้องขัง ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรม ด้านพาณิชยกรรมและการบริการ ด้านคหกรรม ด้านหัตถกรรม ด้านศิลปกรรม ด้านเทคโนโลยี ด้านอื่นๆ ในระยะเวลา สามถึงหก เดือนก่อนปล่อยตัว ซึ่งผลงานศึกษาวิจัยได้มีข้อเสนอแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อจำแนก คัดกรอง เตรียมความพร้อมก่อนปล่อย สี่ ข้อด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง แก้ไขระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขัง สอง แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร โดยเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้แก่องค์กรเอกชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย สาม แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร โดยเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้แก่ผู้บริจาคเงินให้แก่เรือนจำทัณฑสถานในแต่ละพื้นที่ สี่ เพิ่มเติมกฎหมายแรงงานเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับการจ้างงานผู้ต้องขัง นอกจากนี้ยังมีแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายการติดตามหลังปล่อย และการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้พ้นโทษทั้งหมดอีก แปด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ควรกำหนดนโยบายส่งเสริมการจ้างงานผู้พ้นโทษ สอง ควรปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ควรตราพระราชกฤษฎีกาตามความในมาตรา สี่ ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ห้า ควรมีกฎหมายรองรับภารกิจของศูนย์ยุติธรรมชุมชนและศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการทำงานขององค์กรชุมชนในการติดตามหลังปล่อยและการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้พ้นโทษ หก ควรปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่จำกัดสิทธิในการเข้าทำงานของผู้พ้นโทษที่ผ่านการฝึกทักษะกลุ่มอาชีพในการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เจ็ด ภาครัฐควรสนับสนุนการจ้างงานผู้พ้นโทษในตำแหน่งที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายของราชการ แปด แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรโดยเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้แก่องค์กรเอกชนที่จ้างงานผู้พ้นโทษในสถานประกอบการเกินกว่าร้อยละห้าสิบของลูกจ้างทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อให้การให้ความช่วยเหลือผู้พ้นโทษเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง